พระพิฆเนศในพระราชวังสนามจันทร์เป็นเนื้อสำริดองค์สีดำ รัชกาลที่หกทรงโปรดเกล้าให้สร้างเป็นศาลเทพารักษ์ตั้งอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของพระราชวัง เพื่อบวงสรวงและความเป็นสิริมงคล แห่งการสร้างพระราชวังสนามจันทร์ ความอันซีนของที่นี่ก็คือเราจะสามารถมองเห็นเทวาลัยคเนศ องค์พระปฐมเจดีย์และพระที่นั่งพิมานปฐม ซึ่งเป็นพระที่นั่งองค์แรกในพระราชวังสนามจันทร์ อยู่ในเส้นแนวตรงเดียวกัน ส่วนเคล็ดลับการไหว้และอธิษฐานขอพรเทวาลัยคเนศที่คนส่วนใหญ่มักจะทำกันนั่นก็คือ เมื่อถวายของสังเวย จุดธูปเทียนบูชาเสร็จแล้ว จะเดินเข้าไปในซุ้มที่เป็นฐานใต้พระพิฆเนศองค์ใหญ่ เพื่อขอพร โดยยืนหันหน้าเข้าหาฝั่งองค์พระปฐมเจดีย์แล้วอธิษฐานขอพรหนึ่งอย่าง เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วให้พูดคำว่า โอมสำเร็จสมหวัง จากนั้นใช้มือขวาแตะที่ขอบไม้สีแดงด้านบน แล้วจึงเดินออกประตูลงไป แค่นี้ก็ได้ความอิ่ม